สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาขอแนะนำสำหรับผู้ที่มีปัญหาปัสสาวะบ่อยในตอนกลางคืน หรือว่ามีอาการฉี่บ่อย ฉี่ไม่สุด ฉี่สะดุดไม่พุ่งนะคะ หากท่านไหนที่มีอาการเหล่านี้อย่าชะล่าใจค่ะ อาการนี้อาจจะเป็นอาการเริ่มต้นของต่อมลูกหมากโตได้ค่ะ วันนี้ขอแนะนำกาแฟดำตา DOPPIO กล่องนี้ค่ะ ซึ่งมีสารสกัดธรรมชาติเกรดพรีเมียมทั้งหมด สิบหก ชนิด อยู่ในกล่องนี้ค่ะ เป็นกาแฟอาราบิก้า สตีวีออยล์ไกลโคไซด์ สารสกัดจากโสม คอลลาเจน type two สารสกัดจากเมล็ดองุ่น ซูคราโลส โปรตีนถั่วเหลือง เบต้ากลูแคน แอล-อาร์จินีน ไลโคปีน วิตามิน บี หก วิตามิน บี สิบสอง สารสกัดจากเห็ดหลินจือ สารสกัดจากกระชายดำ ซิงค์อะมิโนแอซิดคีเลต มอลโตเด็กซ์ทริน สารสกัดธรรมชาติเกรดพรีเมียมทั้งหมด สิบหก ชนิดนี้เป็นสมุนไพรชงดื่มในรูปแบบของกาแฟค่ะ ทานง่าย ชงดื่มเพียงแค่วันละ หนึ่งถึงสอง ครั้งเท่านั้น จะช่วยให้นอนหลับดี สุขภาพดี ลูกฉี่น้อยลงค่ะ สำหรับผู้ที่มีอาการหรือว่าท่านใดสนใจจะโทรมาสอบถามหรือปรึกษาอาการ สามารถโทรมาได้ที่ ศูนย์ แปด เก้า เก้า หก เจ็ด แปด สาม ห้า สอง ค่ะ เรามีคำแนะนำและก็มีโปรโมชั่นดีๆสำหรับทุกๆท่านอยู่ จัดส่งฟรีเก็บเงินปลายทางค่ะ
ครับผมปืนนะครับ มีอาชีพ ขับรถส่งของนะครับมีเป็นอาชีพเซลแมนนั่นแหละขับรถนานๆนะครับมันก็เกิดโรคเกิดภัยขึ้นมานะครับเป็นต่อมลูกหมากโตอยู่นะครับเพื่อนที่สนิทกันเขาก็ให้เอาอันนี้มาลองทานดูนะครับเป็นกาแฟ DOPPIO ทานมากล่องที่สามแล้วแหละนะครับอยากจะเกริ่นนำว่าอาการที่ผมเป็นอยู่ทุกวันเนี้ย กลางค่ำกลางคืนไม่ต้องหลับได้นอนอ่ะเพราะว่าต้องเข้าห้องน้ำวันละสี่ห้ารอบเลยเพราะว่ามันบังคับให้เราต้องเข้าห้องน้ำมันมันมันเหมือนฉี่ไม่สุดมันเหมือนฉี่ไม่สุดฉี่ติดติดขัดขัดฉี่ไม่พุ่งฉี่ไม่ใสเหมือนแต่ก่อนนะครับแล้วก็มีกลิ่นเหม็นด้วยนะครับฉี่แต่ละครั้งเนี่ยหลังจากที่ทานไปสักระยะหนึ่งอาการที่เป็นอยู่ดีขึ้นเยอะเลยนะครับกลางคืนทำให้ผมหลับสนิทยันเช้าเลยล่ะทุกวันเนี้ยนะครับแล้วก็ตื่นมาก็ กระชุ่มกระชวยแล้วก็กระปรี้กระเปร่าเข้าพบปะลูกค้านี่ก็มีความมั่นอกมั่นใจนะครับไม่ง่วงเหงาหานอนเวลาขับรถขับลานะครับอยากจะมาแนะนำสำหรับท่านที่มีอาการคล้ายๆผมนะฮะไม่ว่าจะเป็นสุภาพบุรุษสุภาพสตรีนะครับที่มีอาการฉี่ติดติดขัดขัดนะครับฉี่ไม่พุ่งฉี่ไม่ใสมันเหมือนฉี่ไม่สุดอย่างเงี้ยอยากให้ลองเปิดใจลองดูผลิตภัณฑ์ DOPPIO ตัวเนี้ยอ่ะลองดูนะครับจะท่านจะกลับมาใช้ชีวิตได้อย่างปกติเหมือนผมเลยนะครับ
อ้าว
ครับ
เป็นลูกหมากโตอะไร โอ้
อ๋อ ลูกหมากตัวก็ดีด้วย
ไอ้กินท่อแล้วก็เลยมากินอ่ะ
ครับ
รู้สึกว่า พอกินไปวันเดียวเยี่ยวปกติเลย
ครับ ครับ
เอ้าเยี่ยวก็ไม่บ่อยเมื่อก่อนโอ้โหเยี่ยวบางที
ครับ
สี่ข้างห้าข้างเอ๊ะมันอะไร พอกินกินวันเดียวเนี่ย
ครับ
ไปตอนเช้าไป เวลาไปเข้าห้องน้ำ เอาไปก็ปวดเยี่ยวไปเยี่ยวบางทีที่แรกเนี่ยมันพอมัน ไปเล่าอาการเนี่ยหมอเขาฟัง ว่าที่แรกไปปวดที่เยี่ยวอะไรปวดเยี่ยว
ครับ
พุ่งออกมาพอพุ่งมากั้นเลย
ครับ
เยี่ยวเนี่ยจะกั้นเลย
ครับ
แล้วก็สักพักเยี่ยวออกมาอีกทีนึงเอ๊ะ
อ๋อมันมันเยี่ยวมันขัด
มันจะเป็น มันขาดจะเป็นแบบคุณหมอว่า
พอพอพอกินกาแฟคู่นี้เข้าไปแล้วพุ่งเลย
พอกินกาแฟนี่แหละ
ครับ
กาแฟนี่รู้สึกว่ามัน พูดง่ายๆมันดีขึ้นอ่ะ
ครับดีขึ้น
หาย
ฉี่บ่อย ฉี่ไม่พุ่ง ฉี่ขัด หลายๆอย่างตามมาเป็นก้อนเลยนะต่อมลูกหมากเป็นก้อนเลยนะปวดมาก แต่ก่อนเนี่ยวิ่งวิ่งออกกำลังกายได้แต่แต่พออาการเริ่มหนักขึ้น วิ่งไม่ได้เลยมีอาการปวดมากปวดเอวบางทีปวดเอวปวดถึงท้องน้อยบางทีปวดปวดต่อมลูกหมากมากผมก็เริ่มกินเลยเริ่มเปิดกินตั้งแต่ซองแรก กินไปเรื่อยๆวันละซองสองซองเนี่ยอาการที่เราเป็นต่อมลูกหมากโตรู้สึกได้เลยว่าเบาขึ้น เบาขึ้นเบาขึ้นแล้ว ในส่วนที่ปวดร้าวตามตามสะโพก หรือบางทีปวดตามท้องน้อยหรือบางทีฉี่บ่อย ฉี่บ่อยมากกลางคืนที่ฉี่ วันละเจ็ดแปดรอบก็ลดลง ลดลงแล้วฉี่พุ่ง ฉี่ก็แต่ก่อนนี่ขุ่นเลยนะขุ่น แล้วก็บางทีนี่เหลืองมากเลยแต่ตอนนี้ใสแจ๋วแล้วก็ฉี่พุ่งดีมากเลย ค่อยๆยุบลงยุบลงอาการอาการดีขึ้นตามลำดับจากสุขภาพ ที่เมื่อยล้าไปทำงานก็เมื่อยเพลียกลับมากับปี้กระเป๋ากระฉับกระเฉงมีมีพละกำลังขึ้นมามีสุขภาพแข็งแรง
สำหรับผู้ที่มีอาการหรือว่าท่านใดสนใจจะโทรมาสอบถามหรือปรึกษาอาการ สามารถโทรมาได้ที่ ศูนย์ แปด เก้า เก้า หก เจ็ด แปด สาม ห้า สอง ค่ะ เรามีคำแนะนำและก็มีโปรโมชั่นดีๆสำหรับทุกๆท่านอยู่ จัดส่งฟรีเก็บเงินปลายทางค่ะ